ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรล่ะ
เขาคือก๋วยเตี๋ยวคอกม้าจุดเช็คอินของเขานะคะอยู่ที่จังหวัดสตูล
เออ เออ
แล้วเขาบอกว่าโอ้ยกินไปแล้วก็นี่นะมีมีโชว์ให้ดูด้วยก็คือโชว์คาวบอยขี่ม้านะคะชื่อร้านของเขาอย่างที่หนูได้เกริ่นไว้นะก๋วยเตี๋ยวคอกม้าอยู่ที่บ้านควนสงขลาตำบลควนขันอำเภอเมืองสตูลนะคะเปิดให้ลูกค้าเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคุณอุเทนเนี่ยเจ้าของร้านเล่าว่าภรรยาเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวส่วนตัวเองเนี่ย ชอบแต่งชุดคาวบอย
อ่ะ
แล้วก็ขี่ม้าจึงนำความชอบของทั้งคู่เนี่ยมารวมกันแล้วก็เปิดร้านนี้ขึ้นมา
อืม แมทกัน นั่น
ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งแยกน้ำซุปต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มพิซซ่าเตาถ่านด้วยและกาแฟสดแต่ละวันนะคะขายได้ประมาณ
ครับ
สามพัน ถึง หกพัน บาทเลยนะ
อืม
นอกจากความอร่อยแล้วลูกค้าก็ยังได้ชมโชว์อย่างนี้โชว์หวดแส้
ฮะ
นี่การขี่ม้าในสนามม้านะคะลูกค้าที่อยากลองขี่ม้าเขาก็มีบริการด้วยนะได้ขี่ม้าจริงๆด้วยอ่ะ
มีพลาดบ้างไหมล่ะนะหวดนั่นน่ะไม่พลาดเนาะ
เออ
หวดของเขาอยู่เป็นประจำ <laughs> เป็นห่วง
เขาก็หวดอย่างนี้แหละ นะ เป็นห่วง
เป็นห่วงอ่ะเออแต่ดีนะไอเดียเก๋ดีอ่ะคุณสามีเขาชอบไงเป็นคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วดูร้านเขาสิเขาตกแต่งสวยงามมากเลยนะคุณแม่คุณพ่อจ๋าแต่ที่สำคัญก็คือก๋วยเตี๋ยวอร่อย
สนุก เก๋ ใช่แล้วได้ขี่ม้าด้วย ค่ะ
นะครับไปชิมกันได้เลย
นี่ นี่โชว์แบบนี้เลยนี่
นะ นี่มันเป็นแบบนี้
โอ้โหอุ้ย
อันนี้น้ำเขาเอามาใส่ไว้หรือว่าฝนมันตกอะลูกที่สนามหญ้า
นี่ น่าจะเออน่าจะฝนตกนะคะคุณพ่อ <laughs> เขาไม่น่าจะเอาน้ำไปใส่ไว้นะคะ <laughs> ใช่
น่าจะฝนตก เขาคง อะไรประมาณ มันเป็นพื้นที่ที่เขามีบริเวณเอาไว้นะครับเวลาที่มีโชว์ด้วยการแสดงด้วยนะครับ
ค่ะ